ขอชิมว่าเปิดตำรา อยากศึกษาเคล็ดลับดีๆอยากทดลองของเด็ดสักทีอร่อยอย่างนี้ต้องกินให้เข็ด อยากทดลองของเด็ดสักทีอร่อยอย่างนี้ต้องกินให้เข็ด ซึ่งกันแล้วกัน ขอสนุกกันกับเพลงนี้นะครับ เผ็ดจริงๆเลยนะตัวแค่เนี้ย มันจะร้อนอะไรอย่างนั้นตัวนิดเดียว อย่างกับพริกขี้หนูมาเลเซีย โดนนิดเดียวก็แสบก็เผ็ดร้อน แต่เผ็ดยังไงยังไงเราก็กิน กินจนลิ้นจะพังจะพองเราก็กิน ใส่ในแกงอะไรลองได้ชิม อร่อยจนลิ้นมันเอาไม่อยู่เอาไม่อยู่เอาไม่อยู่ แม่พริกขี้หนู แม่พริกขี้หนู ขอตามไปดูอยากจะรู้ว่าร้อนยังไง แม่พริกขี้หนู ยิ่งดูยิ่งร้ายฉันคงไม่ไหวงั้นต้องสิ่งขอชิม เปิดตำรา อยากศึกษาเคล็ดลับดีๆอยากทดลองของเด็ดสักทีอร่อยอย่างนี้ต้องกินให้เข็ด แม่พริกขี้หนู แม่พริกขี้หนู เฮ้ย เผ็ดจริงๆเลยนะตัวแค่เนี้ย มันจะร้อนอะไรอย่างนั้นตัวนิดเดียว อยากกับพริกขี้หนูมาแล้วเชียร์ ตัวนิดเดียวก็แสบกับเผ็ดร้อน แต่เผ็ดยังไงยังไงเราก็กิน กินจนลิ้นจะพังจะพองเราก็กิน ใส่ในแกงอะไรลองได้กิน อร่อยจนลิ้นมันเอาไม่อยู่เอาไม่อยู่เอาไม่อยู่ แม่พริกขี้หนู แม่พริกขี้หนู เขาตามไปดูอยากจะรู้ร้อนยังไง แม่พริกขี้หนู ยิ่งดูยิ่งร้ายฉันคงไม่ตายยังไงต้องเสี่ยงขอชิม เปิดตำรา อยากศึกษาเคล็ดลับดีๆอยากทดลองของเด็ดสักทีอร่อยอย่างนี้ต้องกินให้เข็ด แม่พริกขี้หนู แม่พริกขี้หนู ขอตามไปดูอยากจะรู้ว่าร้อนยังไง ยิ่งดูยิ่งร้าย แม่พริกขี้หนู แม่พริกขี้หนู เขาตามไปดูอยากจะรู้ว่าร้อนยังไง แม่พริกขี้หนู ยิ่งดูยิ่งร้ายฉันคงไม่ไปยังไงต้องเสี่ยงขอชิม เปิดตำรา อย่าศึกษาเคล็ดลับดีๆอย่าทดลองของเด็ดสักทีอร่อยอย่างนี้ต้องกินให้เข็ด ก็อย่าทดลองของเด็ดสักทีอร่อยอย่างนี้ต้องกินให้เข็ด
ใจกระเจ้า แม่ ดูดิมันช้ำเต็มเลย เนี่ย มูเป็นไรอ่ะ ครูเต้นอ่ะ หาว่าไป ใช้อะไรดีอีกนะ มีของใช้เยอะแยะเลย นี่คืออะไร อ๋อ อืม อืม ผมรู้คุณไม่ใช้อ่ะฮะ โอ้ย หน้าพามัว ไม่ได้ใช้ ลองใช้ได้นะคะ ไม่สนใจ ไม่อยู่ในกล้องขี้งอนจังเลย ไปนอนกันเถอะ หาอะไรกินดีกว่า ไม่เธอรองเท้าเขาอยู่ไหนไม่รู้ว่าตัวเธอ ตัวเธอรองเท้าเขาอยู่ไหนไม่รู้อ่ะ เขาต้องมาหา